สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับที่นี่ foodtravel.tv ค่ะ ในวันนี้เมนูที่เราจะทำนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆที่คุณผู้ชมสามารถทำตามได้นะคะ เมนูที่เราจะทำในวันนี้ก็คือแกงเนื้อนั่นเองค่ะ และก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะ จะมีมะเขือพวงค่ะ ใบมะกรูด พริกแกงเผ็ดใต้นะคะ กะทิ น้ำมันพืช น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ และเนื้อวัวสันในค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มจากการหั่นเนื้อวัวสันในก่อนนะคะ สำหรับเนื้อวัวสันในนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อวัวส่วนที่นุ่มมากนะคะ เป็นเนื้อส่วนที่นุ่มที่สุดในตัวส่วนของเนื้อวัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะหั่น คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ ที่จะต้องหั่นตามขวางของลายเนื้อนะคะ สไลด์ให้เป็นชิ้นบางๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการหั่นเนื้อสันในทีนี้เราก็ไปเริ่มในขั้นตอนของการปรุงได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ เตรียมหม้อนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดใต้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะผัดให้น้ำพริกแกงนะคะ หอมซะก่อนค่ะ และอย่าลืมนะคะ เวลาที่ผัดน้ำพริกแกงนะคะ จะต้องใช้ไฟอ่อนเสมอค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าพริกแกงจะเริ่มหอม และสำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมสามารถไปติดตามได้ในเว็บไซต์ของเรานะคะ จะมีบอกอัตราส่วนในทุกๆเมนูโดยละเอียดค่ะ พอพริกแกงเริ่มหอมแล้วนะคะ เราจะเติมกะทิลงไปค่ะ เติมกะทิลงไปแค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ จากนั้นเปิดไฟแรงนะคะ เพื่อให้กะทิได้แตกมันค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ก็รอให้กะทิเดือดค่ะ ตอนนี้นะคะกะทิก็เดือดดีแล้วนะคะ เราจะเติมเนื้อวัวสันในลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วปรุงรสนะคะด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลา และเติมกะทิส่วนที่เหลือลงไปค่ะ ฉีกใบมะกรูดนะคะตามลงไป สำหรับใบมะกรูดนะคะเวลาคุณผู้ชมฉีกเนี่ยจับด้านก้านนะคะเสร็จแล้วก็ลูดใบลงมาพร้อมกันใบคู่แบบนี้เลยนะคะเพราะว่าใบมะกรูดถ้าคุณผู้ชมฉีกผิดด้านเนี่ยจะทำให้ใบขาดนะคะแล้วก็จะไม่ออกมาเป็น ชิ้นที่สวยงามแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยมะเขือพวงค่ะ ทีนี้นะคะก็แค่รอให้น้ำกะทิเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแกงเนื้อของเราค่ะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ทำได้ง่ายๆเลยนะคะเพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะ คุณผู้ชมจะรับประทานคู่กับข้าวสวยหรือว่าขนมจีนก็ได้นะคะเข้ากันทั้งสองแบบเลยค่ะ และสำหรับในเมนูนี้นะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องเติมพริกเลยนะคะเพราะว่าพริกแกงใต้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเผ็ดแล้วก็มีความจัดจ้านในตัวของมันเองอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราเลยไม่จำเป็นที่จะต้องใส่พริกในเมนูนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูง่ายๆนะคะกับแกงเนื้อนะคะหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบเมนูนี้นะคะและสำหรับอัตราส่วนนะคะไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะกับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv ค่ะ